أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความ <coughs> สันติความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ มีแด่ท่านพี่น้องผู้ที่ ติดตามรับชม รายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างทุกๆท่านนะครับ ท่านพี่น้องครับ ท่านพี่น้องต้องถามตัวเองอยู่บ่อยๆนะครับว่า เราอยู่บนดุนยาเนี่ย เรา ทำตัวอย่างไรถึงจะได้ไปสวรรค์ในโลกหน้า อายะกุรอานที่พี่น้องฟังมาโดยตลอดอาจารย์หลายท่านยกมาโดยตลอด ก็คือว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานูกูอัมฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอโอ้บรรดาผู้ที่ ศรัทธามีอีหม่านต่ออัลลอฮ์แล้วทั้งหลายกูอัมฟุสกุมจงระวัง ปกป้องตัวเจ้าระวังตัวเจ้าเองและครอบครัวของ เจ้าให้พ้นจากไฟนรก เราได้ยินกันบ่อยมาก แต่คำถามก็จะปกป้องอย่างไรให้พ้นจากไฟนรกเนี่ยปัญหาอยู่ตรงนี้ หลายคนก็ไปเริ่มต้นจากการสอนมารยาทสอนศีลธรรม ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องอะกีดะห์เลย ใช่ไหมพี่น้อง ในขณะเดียวกันหลายหลายคน ก็ไปเน้นเรื่องการอ่านกุรอานตัจวิดต้องถูกต้องฮาฟิซต้องส่งไปแข่งประกวดกุรอานให้ได้ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ดี แต่เอกอาจารย์แต่บางท่าน ก็มาเน้นเรื่องอะกีดะห์ก่อนไม่ได้อะกีดะห์ต้องมาอันดับหนึ่ง นะครับอันดับหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันหลายๆคนก็ไปเน้นเรื่อง เรื่องฟิก เรื่องการปฏิบัติซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องเรียน นะครับ ไม่เรียนก็ไม่ได้ หลายๆคนเน้นเรื่องนั้น แต่ถ้ามีคำถามว่าอาจารย์ก็ก็ทำหน้าที่กันไปสิก็แบ่งกันไปสิ คำตอบก็คือถูกต้องต้องแบ่งกัน สมมติมีอาจารย์อยู่ในประเทศไทยที่ได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์ซุนนะห์อาลิสซุนนะห์ยึดมั่นในแนวทางซะลัฟอาลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ สมมติมีร้อยคน นะครับ ถามว่ามัน มันจะมีสัดส่วนกันยังไงพี่น้องสมมุติว่ามีคนมาพูดเรื่องอะกีดะห์โตบิดอะห์ห้าคน ห้าคนนะ สมมุติมีห้าคน เอาเอาสิบคนก็ได้ห้าคนน้อยเอาสิบคน แต่อีกเก้าสิบคนเนี่ย พูดเรื่องอื่นหมดเลยที่ไม่ต้องโต้ นี่ยกตัวอย่างให้ดูนะพี่น้องดูสัดส่วนนะสมมติมีอาจารย์ซุนนะห์อยู่ร้อยคน ซุนนะห์อาลิสซุนนะห์เลยร้อยคน นะ แล้วก็มีพูดเรื่องบิดาคือโต้บิดาโต้แนวทางที่หลงผิดโต้กลุ่มต่างๆที่หลงผิดเนี่ยมีอยู่สิบคน ที่เหลือเก้าสิบคนเนี่ยก็ไปพูดเรื่องมารยาทเรื่องอ่านกุรอานเรื่องฟิกเรื่องอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวกับต้องโต้เรื่องอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องอะกีดะห์ของศาสนาที่จะต้องเรียนอันดับแรก อีกเก้าสิบคนไม่ไม่ได้พูดเรื่องนี้ สมมุตินะพี่น้องอันนี้สมมุติพี่น้องว่าสัดส่วนมันดีไหมมันสมกันไหม พี่น้องก็บอกมันไม่สมอะสัดส่วนนี้มันไม่สมอะถ้าจะให้สมมันต้องแบ่งให้เท่าๆกันโต้บิดอะห์ จำนวนเท่าๆกันเปอร์เซ็นต์ที่เท่าๆกันอาจารย์มีร้อยคนเนี่ย บิดอะห์มันเยอะเหลือเกินนี่ก็ต้องแบ่งให้มันเท่ากันเรื่องฟิกก็ต้องเรียนไม่เรียนก็ไม่ได้ละหมาดก็ต้องเรียนบวชก็ต้องเรียนเรื่องฟิกนั่นแหละก็เรื่องอ่านกุรอานก็ต้องเรียนเรื่องมารยาท ที่เป็นพื้นฐานมารยาทมุสลิมมารยาทต่อเพื่อนฝูงมารยาทต่อครูบาอาจารย์เวลาครูบาอาจารย์ที่เป็นอะลิสุนนะห์มีมารยาทเราก็ต้องมีมารยาทกับเขาถ้าอาจารย์เพี้ยนแล้วนี่เราเราก็ต้องทำแบบไหนอย่างไรมันก็ต้องมี step ของมันถ้าอาจารย์เริ่มเพี้ยนหรืออาจารย์หลงแล้ว ตกลงมารยาทของเราที่มีต่อเขาจะต้องเปลี่ยนไปไหมเนี่ยก็มีการสอน อิสลามก็สอนไว้ไม่ใช่ว่าอาจารย์จะเพี้ยนขนาดไหนมารยาทเหมือนเดิมหมดแล้วอย่างนี้ชาวสลัฟที่เขาโต้อาจารย์ตัวเองลูกศิษย์โต้อาจารย์เนี่ยเยอะอย่างอิหม่ามบุคอรีมีอาจารย์ตัวเองแต่อาจารย์เพี้ยน แกก็ไม่อยู่ด้วย ใช่ไหม มันก็ต้องเรียนรู้ไป แต่คำถามคือสัดส่วนมันได้ไหมเพราะถ้าพี่น้องอาจจะถามผมกลับมาว่าอาจารย์ ก็เขาสอนฟิกจะไปอย่าก็เขาก็ดีแล้วสอนอ่านกุรอานก็ดีแล้วผมก็ดีไม่ได้ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ดี แต่สิ่งที่เราจะต้องมาคิดกันก็คือว่าสัดส่วนเนี่ยมันได้ไหม สัดส่วนได้ไหม ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมว่าบิดอะห์เต็มบ้านเต็มเมืองแนวทางที่หลงผิดเต็มบ้านเต็มเมือง ปฏิเสธได้ไหมก็ปฏิเสธไม่ได้เชื้อไวรัสที่มันจะเป็นตัวทำลายอะกีดะห์ นำคนออกจากอะลิสซุนนะห์ไปสู่แนวทางที่หลงผิดมีไหมมีเต็มบ้านเต็มเมือง ปฏิเสธไม่ได้อ้าวทีนี้สมมุติมีคนอยู่ร้อยคนเนี่ยเราจะแบ่งงานยังไงให้มัน สัดส่วนเท่าๆกันเพื่อที่อาจารย์ส่วนหนึ่งก็จะได้มาทำหน้าที่เป็นหมอรักษาคนป่วยฉีดวัคซีนป้องกันโรค หลงผิดทำให้อะกีดะห์อยู่ในร่องในรอยทำให้คนเหล่านั้นได้รู้แนวทางที่ถูกต้องและทำให้มุสลิมในประเทศไทยได้รู้ว่าแนวทางที่หลงผิดเป็นแนวทางไหนแบบไหนอย่างไรก็ต้องแบ่งสัดส่วนกันใช่ไหม เนี่ยก็บอกว่าใช่นี่แหละ นี่แหละกูอัมฟุสกุมวะฮลีกุมนารอระวังตัวเจ้าและครอบครัวของเจ้าให้พ้นจากไฟนรกก็คือต้องมีอาจารย์ กลุ่มหนึ่ง ที่ต้องออกมายับยั้งความชั่วยับยั้งความชั่วในที่นี้ไม่ใช่ห้ามคนกินเหล้าห้ามคนทำซินาอย่างเดียวบิดอะห์ก็คือความชั่วชีริกก็ยิ่งชั่วกว่าบิดอะห์เข้าไปใหญ่แล้วก็มีไหมในประเทศไทยบิดอะห์เต็ม ชีริกก็เยอะแยะไปหมดเลย ก็ต้องออกมาช่วยกัน นะครับต้องออกมาช่วยกันส่วนมันเกิดประเด็นขึ้นมาว่า ความรู้ศาสนานะเอาแหละศาสนาเนี่ยที่มาจากอัลลอฮ์มาจากรอซูลมาจากความเข้าใจของชาวสลัฟสามร้อยปีแรกโดยเฉพาะสลัฟยุคซอฮาบะห์เนี่ย เอาและศาสนาเนี่ยดีแล้วไม่เพี้ยนแต่คนที่นำศาสนามาเนี่ยจะนำมาถูกถูกถูกผิดผิดยังไงเนี่ยประชาชนจะไว้ใจได้ยังไงอ่ะ ประชาชนจะไว้ใจได้ยังไงแล้วก็ ประกอบกับที่ มีอุลามะท่านหนึ่งที่อยู่ในยุคสลัฟอิบนิซีรีน อิบนิซีรีนก็เป็นอุลามะท่านหนึ่งที่อยู่ในยุคสลัฟที่ท่านได้กล่าวคำพูดว่าอินนะฮาซัลอิล ดีนุน ความรู้นี้เนี่ยไม่ใช่ความรู้ธรรมดานะมันเป็นความรู้ศาสนานะไม่ใช่ความรู้อื่นนะความรู้นี้เป็นความรู้ศาสนานะอินนะฮาซัลอิลดีนุน ฟันซุรู อัมมันตะคูซูนะดีนะกุมดังนั้นพวกเจ้าพวกเจ้าจะต้องพิจารณาดูให้ดีนะว่าเจ้าไปรับศาสนามาจากใคร เจ้าไปรับศาสนามาจากใครจากคำพูดอิบนุซีรีนเนี่ยเป็นเครื่องบ่งบอกว่าจะรับศาสนาเนี่ยต้องดูตัวคนรับและอาจารย์อามีนบอกว่าอย่าหลงกับบุคลิกภาพอ้าวเดี๋ยวอาจารย์ไม่ต้องชี้แจง ในขณะเดียวกันท่านอาลีท่านอาลีเนี่ยเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีนะแต่อิบนุซีรีนไม่ใช่ซอฮาบะห์นะท่านอาลีบอกว่าอะไร อุนซุรอีลา มากอละจงดูในสิ่งที่เขากล่าวลาตันซุรอีลามังกอละจงอย่าดูว่าใครกล่าวตกลงอิบนุซีรีนกับท่านอาลีนี่ขัดกันแล้วใช่ไหมเนี่ย ท่านท่านอิบนุซีรีนซึ่งไม่ใช่ซอฮาบะห์บอกจะรับศาสนาเนี่ยต้องดูด้วยนะรับจากใคร แต่ท่านอาลีบอกว่าอย่าไปดูคนกล่าวแต่ให้ดูสิ่งที่เขากล่าว ยังไงตกลงนี่ขัดเหมือนกับขัดกันชัดๆเลยเนี่ยแล้วตกลงมันเป็นแบบไหนอย่างไรเอาอาจารย์มีนเชิญ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์
อาจารย์ชริฟผมอยากจะบอกไว้ก่อนอื่นว่า
อืม
คือในการหาความรู้ศึกษา
อืม
แสวงหาสัจธรรมเนี่ยนะ สิ่งที่จะต้องควบคู่กับการแสวงหาสัจธรรมก็คือความอดทน
อืม
อดกลั้นต่อขวากหนาม
ขวากหนามนะ
เพราะ ถนนที่เราเดินเส้นทางที่เราเดินมันไม่ได้โรยด้วยกลีบ
มันมีหนาม กุหลาบอืม
กุหลาบ ถ้าจะบอกว่าโรยด้วยกุหลาบก็คงเป็นกุหลาบไฟ
กุหลาบไฟ
อืมคงไม่ใช่กุหลาบปกติ
<laughs> อาจารย์กุหลาบก็คงจะมาทั้งทั้งก้านมันด้วยอ่ะที่มีหนามอ่ะอืม
ใช่ นั่นนั่นแหละ ก็คือพวกกุหลาบไฟ
อืม
ภาพภายนอกจะสวยแต่ด้านในแล้วมันร้อนอ่า
อืม
ด้วยเหตุนี้เองอาจารย์ชริฟอัลลอฮ์ถึงได้กล่าวว่าวะตะวาซอบิลฮักวะตะวาซอบิสซับร
อืม
คนที่เป็นมุมินเนี่ยนะ
ครับ
บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยเรากล่าวไว้ในบริบทของโองการนี้ก็คือผู้ที่ช่วยเหลือเกื้อหนุนสนับสนุนในเรื่องสัจธรรม
อืม
และมีความอดทน
ครับ
สองลักษณะนี้ต้องควบคู่กัน
อืม
แน่นอนว่าคนที่ยืนอยู่บนสัจธรรมเนี่ยเป็นปกติ
อืม
ที่จะต้องโดนถากถาง
ครับ
ใครก็ตามจะสอนศาสนาและให้อัลลอฮ์เนี่ยจารึกชื่อของเขาในสวงสวรรค์นี่เป็นโวหาร
อ่า อ่าฮะ
คือหมายถึงว่าให้อัลลอฮ์เนี่ยตอบแทนการต่อสู้ของเขา
อืม
จะต้องโดนอุปสรรค คือแล้วอุปสรรคเนี่ยถ้าเครียดก็เครียดถ้าไม่เครียดก็คือไม่เครียด
ยังไงอาจารย์
คือหมายถึงว่า
คือหมายความว่าถ้าใครจะคิดว่ามันเครียด
เราเนี่ยโดนอุปสรรคเราพูดในบริบทประเทศไทยเราไม่ได้โดนถึงขนาดโดนยิงโดนจับโดนโบย
เออ ใช่
ไม่มีอะไรจะกินไปนั่งกัดรากไม้กินเหมือนหะดีษนบีไม่ใช่นี่เรากินเนื้อย่างกันอยู่เนี่ย
ไม่ใช่แบบนั้น <laughs> กินเนื้อกระทะกัน
อืม อืมว่าเราอันตะอัดดอบิอัสลิชาจารอห์เนี่ยที่นบีบอกว่าแม้ว่าการยืนหยัดอยู่บนสัจธรรมจะต้องทำให้หนีออกจากสังคมไปกินรากไม้กัดประทังชีวิต
เออ และ โอ้โหอาจารย์เราไม่ถึงขั้นนั้นเราไม่ถึง
ฮัตตายุดริกะกัลเมาตุวะอันตะอะลาซาลิกและก็ความตายก็มากระชากชีวิตท่านออกไป
ในขณะที่
ในสภาพที่ท่านอยู่แบบกินรากไม้นั่นแหละ
โอ้โหนบียังให้ทำอย่างนั้น
นบีให้ทำอย่างนั้นแต่เราเนี่ยเอาเข้าจริงนะไม่ถึงหรอก
โอ้โห อืม
นี่ ไปบรรยายก็นอนโรงแรม
อัลลอฮ์
กินก็กินเนื้อย่าง
ได้ซองกลับมาอีกอัลลอฮ์
ได้ซองกลับมา พูดเรื่องบิดอะห์หน่อยนะกลัวอะไร
โอ
พูดเรื่องอิควานหน่อยนะกลัวอะไร
้ <laughs> กลัวอาจารย์กลัว
พูดเรื่องอาชัยเอรอหน่อยกลัวอะไรพูดให้หมดพูดไปที่อืม
กลัวถูกล็อบบี้
อืม
แค่นี้เองนะกลัวถูกล็อบบี้
คือท่านเอ่อเราอย่าทำเหมือนกันในโลกนี้มันมีคนอยู่กลุ่มเดียวสิไอ้นี่ล็อบบี้ท่านท่านก็ไปคบกับคนอื่นก็จบ
เนี่ยฮัลโหลอาจารย์ แล้วก็ อาจารย์กันอาจารย์ยกมาว่านบีบอกถ้าล็อบบี้ก็เข้าป่าไม่ไม่ไม่ครบใช่ไหม
เข้าป่า ใช่
ก็เข้าป่า
นี่แหละ
ไม่ครบด้วยก็ได้
ไปกลัวอะไรกันนักกันหนาคืออย่าไปเครียดสิคนด่า
อัลลอฮ์
ก็โอเคแรกๆหลายคนอาจจะรู้สึกเครียดเวลาไม่เคยเผชิญหน้า
อ่าคน คนใหม่ๆใช่อาจารย์เข้าวงการใหม่ๆเนี่ยโดน
คนใหม่ๆผมเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์โดนชีอะห์ด่าจนกระทั่ง ไม่มีอะไรจะเครียดแล้วพี่น้อง
<laughs> โดนส่งเมสเสจมาเนี่ยนะ
ใช่
อาจารย์ฟริดจะ
ไม่มีอะไร อาจารย์ชริฟ
ครับ
ชีอะห์เนี่ยถ้าพูดกันตรงๆแล้วเนี่ย
ครับ <coughs> อืม
ก็ถือว่าเป็นกลุ่มบิดอะห์ที่เกรียน
อืม
นี่พูดภาษาวัยรุ่นนะนะเกรียนที่สุดคือร้ายสุดนะ
ครับ อ่า อ่า
ร้ายสุดอันธพาลสุด
อืม
แต่คือ
เราก็ยังผ่านมาได้นะ
เราเนี่ยขอขอบคุณคือเราเนี่ยหมายถึงอัลฮัมดุลิลละห์สรรเสริญอัลลอฮ์
ทำบุญละ อย่าร้องไห้อืม
คือ ทุกครั้งที่เราสู้กับชีอะห์เนี่ยอัลลอฮ์ไม่ได้ประทานความหวาดกลัวเข้ามาในใจเรา
เออ เราไม่ได้เกิดอะไรเท่าไหร่นะ
คือแบบไม่เครียดอ่ะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้แล้วก็เราก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนกล้าหาญอะไรหรอกเพียงแค่
ใช่แล้วโดนโทรมาคุยต่างหากอ่ะ
ทุกครั้งที่จะสู้กับชีอะห์เราก็ ก็ไม่รู้จะเครียดทำไมก็ก็ก็สู้แค่แค่นั้นแหละก็ยังดีเดถึงทุกวันนี้
เออ สู้ไป เออ
เอ่อพอพอเรามองจากจุดนี้เราเริ่มต้นมากับเรื่องชีอะห์นะ
อืม
พอมาถึงจุดนี้เราก็เลยรู้สึกว่ากลุ่มไหนก็เราก็ไม่กลัวแล้ว
อาจารย์มันเนี่ย
เราก็ไม่เครียดแล้วอืม
นั่นน่ะสิมันเกิดสภาพในที่ผมบอกอาจารย์ว่าบางคนเนี่ยกลัวอาจารย์บอกทำไมไม่พูดเรื่องอิควานจะกลัวอะไร
อืม อืม
ก็ผมก็บอกกลัวถูกล็อบบี้อิควานเขาล็อบบี้เก่ง
อืม
อาจารย์ฟริดใช่ไหมจะไปเป็นยายที่นี่ใช่ไหมอย่าอย่าอย่าเชิญอย่าเชิญจะฟริดนี่อย่าเพราะต่อต้านอิควานอย่างนั้น
คือไม่มีใครอยู่
ก็เลยถูกล็อบบี้อ่ะ
อาจารย์ชริฟบางครั้งอะนะไอ้ที่เราสอนบุตรหลานว่าให้ยาเกณฑ์ให้เชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์เนี่ย
อืม
คือทำด้วยสิ ไม่ใช่สอนอย่างเดียว
อืม ใช่ไหม
ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าหรอกในโลกนะเดี๋ยวมันก็ตายกันหมดแล้ว
เดี๋ยวก็ตายกันหมดใช่
เดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้วเราก็ไม่รู้จะตายวันไหน
แล้วมานั่งกลัวใช่มานั่งกลัวถูกลบ
ซีเรียสทำไม
แล้วสุดท้ายกลัวจนกระทั่งตัวเองไม่ได้พูดสัจธรรมที่อยู่ในใจตัวเองเลย
อืม
หลายคนนะรู้ไอ้ความเป็นกลุ่มที่หลงผิดยังไงแล้วอันตรายต่ออุมมะห์อิสลามอย่างไร
อืม แต่เธอพระอืดพระอม
แต่พอพระองค์ไม่กล้าพูดเพราะพูดไปเนี่ยเดี๋ยวกลัวถูกคนนั้นโอ้เขาเขาตำแหน่งใหญ่
อืม
เขาคุมมวลชนเยอะเดี๋ยวเขาล็อบบี้เราแล้วเราจะไม่มีที่อยู่เราจะไม่มีที่ยืนในสังคมเนี่ยอาจารย์
อีกอย่างอาจารย์ชริฟเราก็พูดไปแล้วว่าอิควานในไทยน่ะมันไม่มี เพราะกันไม่
<laughs> แต่มีคนปกป้องใช่ไหม
คือไม่รู้สิคือก็ไม่เห็นมีใครเป็นอิควานฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวว่าอิควานไม่มีพี่น้อง
แต่มีคนมาป้องอิควานอย่างเดียว
ก็เขาบอกเขาไม่ใช่อิควานไม่รู้เหมือนกันอืม
อืม แต่ป้อง ตามฮุกกลมศาสนาเนี่ยผมไม่เป็นชีอะห์แต่ใครว่าชีอะห์ผมป้องทุกทุกทีเลยนะจะพี่น้องก็ไปคิดเองกันแล้วกันมันยังไง
อืม อืมอ่ะทีนี้ไอ้นี่หมดประเด็นไปเข้าประเด็นคำพูดของอิบนุซีรีน
คำพูด อาจารย์มันจะไม่ตกที่อาจารย์ว่าหรือบุคลิกภาพเนี่ยอย่าถูกกลบอย่าหลง
อย่างนี้ อิบนุซีรีนว่าอินนะฮาซัลอิลมะดีนุนฟันซุรุอัมมันตาคุซุนะดีนะกุม
ดีนุน อืม
แท้จริงในความรู้วันนี้เนี่ยนะความรู้เนี่ยจริงๆก็คือศาสนา
อืม
ก็ศาสนานี่คือความรู้
อืม อืมที่เรียนอยู่เนี่ยอืม
ฉะนั้นท่านจงพิจารณาถึงแหล่งที่มาที่ท่านรับความรู้คนที่ท่านรับความรู้ในใคร
อืม
ประการที่หนึ่งทุกวันเนี่ยผมได้ยินคนประเภทนี้นะ
ว่า
เอาคำพูดเนี่ย มาดิสเครดิตคน
อืม
อย่าไปรับจากคนนั้นเนี่ยสลับเขาให้ดู
แล้วตกลงนี่คุณคุณพิสูจน์ก่อนสิว่าคนเนี้ยรับไม่ได้ตามที่สลับบอก
คือเดี๋ยว เดี๋ยว นี่ไม่เดี๋ยว คือผมจะถามก่อนว่าที่อิบนุซีรีนให้ดูนี่ดูอะไร
เออ เออดูบุคลิกเหรอ
คือ พูดให้มันรู้เรื่องเลยสิดูอะไร
ใช่ ดูบุคลิกเหรอ
คือ ข้อสรุปกับสมมติฐานนี่ดูเหมือนยังไม่โยงกันเลยนะ
เออ
จงดูด้วยว่าคนที่ท่านรับความรู้นี่ใคร
อืม
และก็คนที่ท่านฟันแล้วว่าคนนี้รับไม่ได้ตามข้อเตือนของอิบนุซีรีนเนี่ย
อืม
ทำไมถึงรับไม่ได้
ยังไม่ได้ถามคำถามนี้เลย
คือมันต้องถามว่าอิบนุซีรีนบอกให้ดูอะไรดูหน้าตา
อ่ารอรับได้พี่เลห้ามรับแต่งตัวดีรับได้
คือคือดูอะไรดูหน้าตา
อืม
ดูขลัง
อืม
นี่ก็พยายามขลังนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็ดูขลังกันเยอะ
เออ
ใช่ไหม
ใส่สารบัญ
นิดหนึ่งบางคนว่าเรานี่ใส่อย่างนี้คิดว่าตัวเองเป็นเชคอ่ะ
รับได้ อ่า
คือผมนี่รู้สึกเหนื่อยใจเหลือเกิน
ตกเวลา
พอใส่วัยรุ่นก็ด่า
ก็เออ
อะไรสลับใส่เสื้ออย่างนี้ได้ไง
แต่เวลาจะมาแต่งแบบนี้
พอมาขลังก็ไม่เป็นเชคมันจะเอาแบบไหน
อ๋อ คนเราเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ใช่ไหม คือเวลาใส่วัยรุ่นก็บอกว่าเนี่ยอะไรสลับอะไรใส่เสื้ออย่างนี้ไหนบอกซุนนะห์นบี
อืม อ่า
แล้วใส่เสื้ออย่างนี้เอาพอใส่แบบนี้คิดว่าตัวเองเป็นอุลามะหรือไง
อ่า อืมมามาพูดพูดคำพูดตั้งกี้ก็ผิดอยู่ว่าเอาซุนนะห์มาพูดเรื่องอีกเรื่องนึงเลยคนละแบบเลย
ก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ อืมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย คือ ตกลงในคำพูดอิบนุซีรีนให้ดูอะไร
เออเตือนอะไรอ่ะ
ดูคนเนี่ยให้ดูคนเนี่ยดูคนเนี่ยใช่ดูคน
ดูว่าดู
คงไม่ได้ดูต้นไม้หรอกเพราะว่าเรารับความรู้จักคน
ดูว่า คนเนี่ยดูอะไร
แต่ดูอะไรของคน
เอ อ
ไม่ใช่ดูคนแล้วเลิกมันดูยังไงอะดูคน
เออ
ดูหน้าตา ดู
ดูตำแหน่ง
ดูตำแหน่ง
อืม
อ่ะดูความรู้
อืม
อันนี้เริ่มจะจะเคลียร์หน่อยอ่ะดูความรู้ดูแบบไหนอ่ะดูความรู้ก็ต้องถามต่อ
เออดูความรู้ก็
ดูความรู้อะไร
เพราะอย่าเลยไอ้โก
รู้อะไรรู้การเมือง
อืม
รู้อะไรอ่ะดูรู้อะไร
ใช่
อืมคือคำพูดของอิบนุซีรีนอันเนี้ยที่บอกว่าท่านจงดูคนที่ท่านรับความรู้เนี่ยนะ
อืม
คือคือคำพูดเดียวกันกับคำพูดของท่านอาลีแต่คนละโวหาร
อืมยังไงอาจารย์
ที่ท่านอาลีบอกว่าให้ดูในสิ่งที่เขาพูดอย่าดูในตัวผู้พูดเนี่ย
อืม
คือหมายถึงว่าคนคนหนึ่งเนี่ยพูดศาสนาออกมาเนี่ยนะ
อืม
ถ้าพูดแล้วเป็นสัจธรรมนั่นแหละคือตัวตนของเขา
อ๋อ
และถ้าพูดในพูดเนื้อหาออกมาคือความเท็จก็นั่นคือตัวตนของเขาเหมือนกัน
ก็คือเท็จ
ฉะนั้นให้ดูคนที่ท่านรับความรู้
อืม ก็คือ
ว่าตัวตนของเขาเนี่ยเป็นตัวตนแห่งความเท็จหรือสัจธรรม
โอ้อาจารย์
แค่แค่นี้ มันคิดอะไรมาก
สรุปและคำพูดสองนี้อันนี้ไม่ขัดกัน
ไม่ไม่ได้ขัดแย้งกันไม่ได้ขัดแย้งใครบอกว่าขัดนี่แสดงไม่เข้าใจ
ไม่เขาจะพวกจะลืมนะ
อืม
ท่านหนึ่งกับซอฮาบะห์ท่านหนึ่งกับหลังซอฮาบะห์มา
ก็หลังซอฮาบะห์ตาบีอีน
ตะบีนอืม
ลูกศิษย์ซอฮาบะห์ไม่ขัดกันอยู่แล้วมันฮัดเดียวกันแนวทางเดียวกัน
ลูกศิษย์ซอฮาบะห์ ใช่แนวทางสรุปแล้วอาจารย์ช้าๆไอ้ก็คือให้ดูในที่นี้คือ
เอางี้อิบนุซีรีนที่ท่านพูดเนี่ยบริบทที่ท่านพูดเนี่ยอิหม่ามมุสลิมเอาคำพูดของอิบนุซีรีนมาใส่ในหนังสือโซฮีฮ์มุสลิม
อืม
บทแรกอันแรกเลย
อืม
ที่พูดเนี่ยบริบทของเขาเขาต้องการจะบอกว่าในยุคสลัฟเนี่ย
อืม
การรับความรู้ก็คือการรับหะดีษ
แต่ในงาน
เพราะความรู้ก็คืออัสซุนนะห์
อืม
คือหะดีษทีนี้ท่านบอกว่าท่านจงพิจารณาคนที่รับความรู้คือคนที่รับหะดีษเนี่ยหมายถึงไปรับจากกลุ่มบิดอะห์หรือเปล่า
อืม
รับหะดีษเนี่ยรับจากคอวาริดไหม
กลุ่มหลงผิด
รับจากยะฮ์มียะห์ไหม
อืม
รับจากนู่นจากนี่ไหมทีนี้จะรู้ว่าใครหลงนี่ยังไม่เรียน พอสอนก็หาว่าแตกแยก
อ๋อ อืม
แล้วจะมาใช้คำพูดนี้อารมณ์
คือจะใช้คำพูดนี้ได้เนี่ยต้องรู้ก่อนว่าใครจริงใครเท็จใครหลงใครไม่หลงใช่ไหม
ใช่ อืมใช่ ฉะนั้นท่านจงดูคนที่ท่านรับความรู้ดูว่าตัวตนของเขาอยู่บนแนวทางของสัจธรรมหรือหลงผิด
อืม
นี่เป็นอย่างนี้เช่น
อืม ครับ
ชีอะห์
อืม
มาสอนรับไม่ได้ ไอ้นี่ชีอะห์
อืม
ก็ที่เป็นชีอะห์เนี่ยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะคำสอนที่เท็จ
คำคำคำสอนชีอะห์เป็นคำสอนที่เท็จอืมใช่
อืม เขาเรียกอัตลักษณ์ของแต่ละกลุ่มอัตลักษณ์ของแต่ละคนที่สอนศาสนาเนี่ยเป็นอัตลักษณ์ที่ถูกสร้างมาจากคำสอนอะไร
อืม
ถ้าเป็นอัตลักษณ์ที่ถูกสร้างจากคำสอนอะลิสุนนะห์รับ
หลับ
แค่นั้นแหละสุดท้ายก็ไม่ก็คือคำพูดอาลีที่ว่าจงดูในสิ่งที่พูด
อืม อาจารย์
คือมันเป็นเรื่องแปลกนิดนึงจะชนิดเอาคำพูดเนี่ยแล้วมาอธิบายกันเองอะไรรู้ไหม
อ่าอ่า อ่า
คนนี้ไม่มีปริญญานี่แหละที่อิบนุซีรีนบอกห้ามรับนี่มาจากไหนเนี่ย
นี่นี่อาจารย์มีรอนาเขียนหนังสือมายังเด็กไม่ได้จบศาสนาโดยตรงสองคนนี้
เนี่ย ไม่มีปริญญารับรอง เดี๋ยวคำพูดอิบนุซีรีนนี่ใครไปเข้าใจว่าท่านจงดูคนที่ท่านรับความรู้ว่ามีปริญญา
อ้าว หรือเปล่า
มี มี
อ๋อ
อิหม่ามมุสลิมเนี่ย
นี่โยเขาเรียกโยงเอง
อิหม่ามมุสลิมเนี่ยเอาคำพูดนี่บันทึกในโซเฮียมุสลิมและคนที่อิหม่ามมุสลิมรับหะดีษไม่มีปริญญาสักคน
อืม อาจารย์เนี่ยโยงเองยก
และถ้าถ้าถ้าเอาแบบสูตรจริงๆนะ ตามสูตรสลัฟเนี่ย กฎของหะดีษเนี่ย
อืม
ท่านจงดูคนที่ท่านรับความรู้คือดูว่าคนที่ท่านรับความรู้เป็นมุฮัดดิษไหม
เป็นนักหะดีษไหม
เป็นนักหะดีษไหมถ้าจะเอาสูตรนี้ไหมไม่ต้องเอาสักคนในประเทศไทยไม่มี
ไม่มีนักหะดีษ
ไม่มีครับไม่มีเอามาล่ะ
อื ม นั่นน่ะสิมันไม่ได้เกี่ยวกับปริญญาอะไรยังไงเลยนี่โยงเฉยเลยอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวใช่ สอง ที่ไม่ยุติธรรมคืออะไรเวลากลุ่มบิดอะห์เนี่ยโอ้ยอุตส่าห์จะให้มันเอาให้ได้
อืม
กลุ่มบิดอะห์ซัยยิดกุตุบอะกีดะห์ก็ผิดกันเละเทะกันตั้งเยอะฮัสซันมันนาอะกีดะห์ก็ผิดยูซุฟกอรดาวีก็ผิดผิดกันตั้งเยอะยังอุตส่าห์มาบอกว่าข้อถูกเขาก็มี
จะเอาให้ได้ เออ
ข้อถูกเขาก็มีเนี่ยทั้งที่ข้อถูกเนี่ยมันมันนิดเดียวแล้วนะ
อืม เออนิดเดียวเองนะเออ
ข้อถูกเขาก็มีอย่างเงี้ยจะเอาให้ได้
แต่ว่าที่แต่ที่ที่อาจารย์มิลนามาเขียนหนังสือเฮ้ยอายุมันน้อยอย่างนั้นไม่จบศาสนาโดยตรงนี่อะไรเนี่ย
ถาม ถามหน่อยทำไมกรณี ขวัญใจที่คุณชื่นชอบทำไมไม่เอาคำพูดอิบนุซีรีนแบบที่คุณเข้าใจอ่ะ
รับไม่ได้เลย
ไปรับไม่ได้มั้ง
เออใช่อาจารย์
เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย
เออนะถ้าเอาคำพูดอิบนุซีรีนเนี่ยกอรดอวี
เนี่ย อืม
ยูซุฟกอรดอวีซัยยิดกุตุบฮัสซันบันนาหรือใครก็แล้วแต่ที่อุลามะได้เตือนความเพี้ยนของเขาเนี่ย
อืม อืม มูฮัมหมัดฮัสซานอะไรต่อมีอะไรเอาให้หมดแหละ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
คำพูดอิบนุซีรีนเนี่ยนะเอามาตรฐานนี้รับไม่ได้เลยเพราะว่าถ้ารับเดี๋ยวเพี้ยนตามไง
อืม อืมทำไมอ่ะ เดี๋ยวพี่มาอืม
อืม
เนี่ยทำไมไม่เอาแต่พอกับกลุ่มบิดอะห์ข้อถูกเขาก็มี ข้อถูกเขาก็มี
double standing เอ้ยไม่ใช่
อยู่อย่างเงี้ย
double standard อืม
คนที่ทำมัวลิดอะข้อถูกเขาก็มีคือตอนนี้พูดงี้แล้วเพราะว่าต้องการ
อืม มวลชน
มวลมหาประชาชน
มวลมหาประชาชนอาจารย์ใช้ศัพท์โอ้โห
พูดพูดตามท่านกำนันบ้างอะนะ
กับท่านสุเทพอะ
อืมตอนนี้เขาก็
มวลมหาประชาชน
ใช่ไหม เพราะตอนนี้กำลังต้องการมวลมหาประชาชนใช่ไหม
ในการที่จะมาลงเลือกตั้ง
ใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยก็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 แค่กลุ่มมิดอะห์ก็ใช้แต่กับกลุ่มที่เป็นซาลาฟีเนี่ยจนถึงป่านนี้ยังบอกไม่ได้เลยว่าอะไรผิด
แล้วก็มาลอยๆยัดข้อหา
ลอยๆอย่างเงี้ยอืม
แม่พี่น้องเอ้ยไม่รู้จะทำยังไงกับคนประเภทนี้
อืม
และคนประเภทนี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นอาจารย์
คือผมพูดเนี่ยผมไม่เครียดนะนะเพราะว่าผมไม่สนใจอะไรคือจริงๆไม่อยากพูดมีคนขอให้พูดเรื่องนี้หน่อยชี้แจงหน่อยจริงๆผมรู้สึกตลกด้วยซ้ำที่ต้อง
<laughs> อืม ตลก
ต้องมานั่งชี้แจงเรื่องพวกนี้เพราะว่า
คือถ้าอาจารย์ถ้าคนเขาติดตามสถานการณ์มาสักช่วงหนึ่งแล้วนะเขาก็รู้ว่าคนที่พูดเนี่ยมันเป็นยังไงแบบไหนยังไง
อืม
ตัรบียะห์ตัวเองยังไม่ไม่ถึง
คือพี่ พี่น้องจำไว้อะนะว่า
ถึงได้มาพูดแบบนี้
การเมืองในในโลกของประชาธิปไตยนั้นทำให้คนเป็นคนชั่วมาเยอะแล้ว
อืม อืม
เดี๋ยววันหนึ่งพี่น้องจะเห็น ในสิ่งที่เรากำลังรอคอย
อืม อืม
นักบุญจะถูกกระชากภาพออกมาเป็นปีศาจ
โอ้โห
คาบคัมภีร์
ขนาดนั้นเลยนะ แม่
นั่นแหละ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมขอยืนยันว่าผมไม่ยอมนะ
อืม
คนรุ่นพ่อรุ่นปู่เราสู้เรื่องซุนนะห์มา
อืม
วิพัฒนาการของการต่อสู้เรื่องซุนนะห์บ้านเราอะรุ่นแรกเลยสู้คนออกจากชิริก
อืม
ออกจากคุรอฟาตงมงายดูหมอดูเสน่ห์
อืม
รุ่นที่สอง เขาก็มาต่อสู้ให้คนออกจากบิดอะห์
บิดา
ไปสู่ซุนนะห์อิบาดะห์
อืม
รุ่นที่สามอินชาอัลลอฮ์รุ่นพวกเรากำลังสอนให้คนเป็นซุนนะห์ในแง่มันฮัจ
มันฮัด
ในแง่การเมืองต่อ ในแง่จุดยืนทางการเมืองและสังคม
อืม ครับ
แต่ผมจะไม่ยอมถ้าวันนี้สิ่งที่คนรุ่นก่อนทำกันมาหมดกำลังจะพัง
ถูกทำลาย อืม
ด้วยวาทกรรมความเป็นประชาชาติเดียวกันเป็นพี่น้องเดียวกันอุมมะตันวาฮิดะห์ไม่รู้คืออะไรก็ไม่ไม่ไม่ให้ความเข้าใจ
ไม่นิยามไม่นิยามไม่ชัดอืม
อย่างเงี้ย และสุดท้ายเนี่ยงานอุมมะตันวาฮิดะห์ที่จัดกันอยู่เนี่ยเมาลิดก็ทัศนะ
อืม
เมาลิดที่บอกว่าทำได้ก็ทัศนะเมาลิดที่บอกบิดอะห์ก็ทัศนะ ไม่มีใครถูกทั้งคู่
แต่ทัศนะ
ก็เจ้ากันไปทั้งคู่
เจ้ากันไป
เนี่ยแล้วก็มาบอกอุมมะตันวะฮิดะห์ไม่ได้รวมกับบิดอะห์ก็แกนนำที่ไปอธิบายเนี่ยก็ทำบิดอะห์กันอยู่เนี่ยจะมาอ้างยังไงเนี่ย
อืมนะพี่น้องฝากเอาไว้ฝากเอาไว้
อืม
นะครับ
อืม
ความจริงเนี่ยมันต้องพูดแล้วบางทีต้องพูดให้ชัด ความจริงเนี่ยความจริงมันชัดแต่คนพูดอาจจะมาทำให้ความจริงมันขมุกขมัวไม่ชัดเพราะฉะนั้นถ้าโทษต้องพูดโทษคนพูดนะพูดไม่ชัดเองความจริงมันเป็นสิ่งที่มันชัดในตัวของมันอยู่แล้ว
อืม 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 ถ้าคนพูดอาจจะบอกผมไม่ได้มีเจตนารมณ์จะพูดอย่างนั้นช่วยไม่ได้แล้ว
อืม
วาทกรรมตัวนี้กระจายไปจนกระทั่งคนเอาไปใช้กันไม่รู้คืออะไรแล้ว
อืม แล้วคนที่เป็นต้นคิดของอุมมะวาฮิดะห์ก็ไม่ได้ออกมาให้มันชัดว่าตกลงท่านจะเอาอะไรกันแน่
อืม ใช่ คือจะตำหนิเราไม่ได้แล้วเพราะเราพูดบนฐานที่ปรากฏการณ์ที่มันปรากฏขึ้นอุมมะตันวะฮิดะห์ถูกใช้ในลักษณะที่รวมบิดอะห์แล้ว
อืม รวมบิดอะห์ปฏิเสธไม่ได้
ผมไม่ผมไม่ได้สนใจเจตนาของผู้ผู้พูดคำนี้แต่แรกแล้ว
อืมเพราะท่านสื่อมาเนี่ยนะโอ้โหแต่ละครั้งที่ท่าน
อืม อืม
สื่อมาจัดงานมันก็สื่ออย่างนั้นแหละจะรวมหมดแล้วเนี่ยเจ็ด
อืม เหมือนกับว่ายกตัวอย่างเช่น
อืม
ซูฟี
อืม
ซูฟีตาริกัตแต่เดิมหมายถึงการขัดเกลาจิตใจ
อ่า
ตัรบียะห์
อืม
ทุกวันนี้ซูฟีเป็นความหมายไหน
คนละแบบเลยนะ
ไรคือบิดอะห์เลอะเทอะอะ
บิดาเออเธอจะไปชิริกด้วย
ไม่ไหวสนใจไอ้ต้นขั้วแรกนะมันมาถึงขั้นนี้แล้วก็ต้องใช้สูตรนี้
อืมถึงขั้นนี้ ใช่ใช่อ้าวพี่น้องเดี๋ยวตอนต่อไปมีอะไรมาติดตามพี่น้องจับประเด็นให้ดีพี่น้องดูรายการเราเนี่ยผมบอกเสมอนะติดจบท้ายไปนิดนึง
อืม
ว่าเราพูดผิดตรงไหนพี่น้องโทรมา โทรมาแล้วก็อธิบายแบบวิชาการส่งจดหมายมาก็ได้แต่ขอเป็นวิชาการไอ้แบบไม่วิชาการเนี่ยมามาอย่างที่เราชี้แจงมันอันนี้ไม่เอานะอันนี้ไม่เอา
อืม
อันนี้หมดความน่าเชื่อถือเลยถ้ามาทำแบบนิสัยพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยหมดความน่าเชื่อถือไม่ได้เป็นนักวิชาการต้องเป็นแบบอย่างให้ดี
ต้องถ้าแบบนี้ต้องต้องยุบสภาใช่ไหม
นะครับ ต้องยุบสภานะมวลมหาประชาชนเนี่ย
อืม
อาจารย์ไม่พูดเกาะกระแสดีเหลือเกินอ้าวพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ไว้ติดตาม
อืม
ในตอนต่อไปสำหรับนี้หมดเวลาวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์